สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศส ปารีส เอฟ ซี เอาชนะด้านอาเมียงไป สาม ประตูต่อศูนย์ โดยทางด้านปารีส เอฟ ซี นั้นได้ประตูนะครับจากทางด้านของแมนดูกินะครับนาทีที่ สามสิบ โลเปสนาทีที่ สี่สิบแปด และแชงครุสนาทีที่ แปดสิบสี่ จบเกมคู่นี้ครับปารีส เอฟ ซี เอาชนะด้านอาเมียงไป สาม ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ เอ็กคิงตันสเตลี่ครับพ่ายกับทางด้านพอร์ตสมัตไป หนึ่ง ประตูต่อสาม เบอร์ตันอัลเบียนพ่ายกับทางด้านปีเตอร์โบโลไป สอง ประตูต่อห้า มอร์แคมพ่ายกับทางด้านชาลตันแอตเลติกไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ และบริสตอลโรเวอร์นะครับพ่ายกับทางด้านวีคอมวันเดอร์เรอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อสอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษแบล็กพูลเอาชนะด้านควีนพาร์คไป หก ประตูต่อหนึ่ง มิลวอลเอาชนะด้านสวอนซีไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ลอตเทอร์แฮมพ่ายกับด้านเพสตันไป หนึ่ง ประตูต่อสอง วัตฟอร์ดเอาชนะด้านเบอร์มิงแฮมไป สาม ประตูต่อศูนย์ วีแกนเสมอโคเวนทรีไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และมิดเดิลสโบรเสมอสโต๊กซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะด้าน อาร์ บี ไลซิกไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์รวมผลสองนัดครับซิตี้ได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม แปด ประตูต่อหนึ่ง โดยในนัดนี้ครับทางด้านแมนซิตี้ครับได้ เจ็ด ลูกรวดนะครับจากอาร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับนาทีที่ ยี่สิบสอง จากลูกที่จุดโทษ นาทีที่ ยี่สิบสี่ นาทีที่ สี่สิบเจ็ด นาทีที่ ห้าสิบสาม และนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับส่วนอีกสองลูกครับได้จากทางด้านของอีไคกูโดกันนาทีที่ สี่สิบเก้า และเป็นคิวินเดอะบอยนะครับนาทีที่ เก้าสิบสอง จบเกมคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะด้านอาร์เบไลซิกไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาครับ เอฟ ซี ปอร์โต้ครับเสมอทางด้านอินเตอร์มิลานไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ รวมผลสองนัดนะครับ อินเตอร์มิลานได้ผ่านเข้ารอบนะครับด้วยประตูรวมไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับอินเตอร์ได้ผ่านเข้ารอบนะครับโดยในนัดนี้ครับทางด้านเปเป้ครับกองหลังนะครับของปอร์โต้นั้นโดนใบแดงไล่ออกไปในนาทีที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ